หวน
ต้มยำครับ
2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ
เราเลยศูนย์ดอกที่ว่า
ต้มยำ
ยังก็มีแต่พญาสารนะเอาคง
ก็เป็นกระแสไปเรื่อยๆอาจารย์
คนเฮ็ดอันกระต๊อบอันนั้นมองหันแล้วล่ะนะ
ได้การอยู่
ตายไม่ใช่ใจ
สีสันสวยสดงดงาม
มาเมืองมาเมือง
บักเกอร์ดิน
อ้ายเราได้บอกขึ้นว่า
มีบักเกอร์ดินบ่มี
แม่แม่มีหยังอยู่ในใจแม่บอกออกมาเลยมีหยังในใจ
มีเหรอเนาะ
แม่คันแม่ว่าผมเป็นคนดีไปเซ็นสัญญายกเลิกเดี๋ยวนี้ได้ก็ได้ค่ะ
ต้มยำครับผม
อื่นน่ะแล้วว่า
แซ่บก็ยัง
เอามองแล้วลูก
แม่
เรื่องได้เนาะ
ต้องโดนเขาเด็กถึงแบบนี้แหละ
กากัดซาลาเปาน้ำหลอดเก่านะกูเดี๋ยว
ใช้แต่จอน
อะไรอ่ะ
เออแปลไปจองซุ้มอยู่ลงมาเลย
อันนั้นว่า
สงสารเป็นอย่างไร
สบายหน่อยหมอก็เริ่มเห็นงานเหมือนนี้ให้เมียพามา
โอ้โห น่าทานเลยวะ
เพราะว่าอย่างกระดาษสิครับมันหมดเสร็จ
แม่นครับมันบ่มี
หมู
เอ๊
ผู้ใดไปรับไปหาคุณตัว
สูสิเอากระดาษที่ตัวหามา
แล้วผมเอาตัวซี่
คือแบบนี้บ่ดีเลยครับ บ่ดีได้จาน
ลงลง
ถามกินว่าถ้าได้ถามกิน
โอ้ ว่าอยู่ค่ะเอาเอกสารไปให้ตอนมีขอนแก่นเสีย โอ้ ถ้าไปเข้าใจ
เออเราจะโดนคนฝุ่น
แต่ว่าในกล่องนี้อยู่เนาะ
ไปครับไปได้
ว่าอยู่
เอาไปเนี้ยเอาละ
ขับรถดีๆ
เมียเขาบอกว่า
แม่ก็บอกของแกเมียแม่ วาเลนไทน์
เห็นไปนี่
ตาตาลา
มองเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวมองมาเลยตาเลย
เห็นแสดงไปที่เลยแล้ว
สายตาสายตาไปแล้วมึงไปเลยนิ้วสายตาแล้วมึงคู่ผู้เหี่ยว
ตาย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 
บืนตัวงามบืนเนี่ย
ยืนเลย
น่ะ
เขากินข้าวอยู่
เขาไปดอกเขาเห็นงานเที่ยวเหรอเฮ้ย
โก้ว่าเป็นตามาหรอกโก้
ไม่ได้
โก้ไม่ได้กี่คนเต็ม
เออเพราะว่าตัดอันนั้นเอง
ตัดหัวเสา
มันคุณ อะไรอีก
เสียงหน่อยเสียงไง
เป็นของ
มามามา
ปั๊มปั๊ม มี นี่คือนานมาเอาของ ไปเป็นลมหา
สิมาทำกูได้ขึ้นไป
100พอดีจ้ะ เนี่ยกำลังต้มหาพอดีเลย <laughs> อยากมันบ่ฮ้อนขอบคุณค่ะ
ป๊าดกูฮ้อน ว่าแล้วอีแพมต้องสั่งอันนี้เขากินเด้อว่า วุ้นน่ะ
อีเตย
ผู้ใดอีเตยเฮ็ดแต่
แม่น
ทองอีก
อีท้อง มึงก็บอกหากล้องบอกว่ากูให้ซ้ำนึง
<laughs> เอ้าเตยเนี่ยอยู่เซเว่นน่ะ
เอออีท้องเขานี่ล่ะ
โอ้สูก็ไปเอิ้นมันอีของ
อ๋อมันหลายตัวเนาะ
โอ้เยือนท้อง
อืม
บอกมันแต่มันตะกี้มันมักย้อมผมสีทอง
พี่ต้องโอนแล้วนะครับ
ก็เลยเอิ้นอีทอง
ครับผมขอบคุณครับ
ตามก็โอนแล้วมันบ่
เรียบร้อยหมด คุ้มน้องคนน้องหันเขามาทำงานใหม่ติหรือ
แทนแม่แดง
โอ้จ้าบัดนี้
สวัสดีค่ะ เงียบเงียบจ้ะ เงียบอาทิตย์นี้เงียบอีหลี
ผู้ใดอีเตยใส่ยา
อุ้ย ใส่ยาพิษมึงตายแต่กองแรกแล้ว
ทั้งอาทิตย์นี้เงียบเลยเมื่อวานก็เงียบวันนี้ก็เงียบ
ไม่เป็นบุญบอกข้าวหรือหยังอันคนละครึ่งวันที่
บุญบอกข้าว